เริ่มจากข้อเท้ากันก่อนนะนอนสบายๆอย่างนี้ค่ะดูหนังฟังเพลงไปมือเกยหน้าผากก็ได้นะคะขาก้อยห่างก็ได้เพราะว่าต้องบริหารข้อเท้านะคะเริ่มจากข้อเท้าของเราก่อนนะคะเอาเอาตั้งก็แล้วกันนะเพราะว่าถ้าเหยียดมันจะไม่เห็นนะ เหมือนกันกับที่สาวพาบริหารเมื่อวานกระดกปลายเท้าขึ้นนะคะ จะค้างไว้หรือจะเอาลงแล้วสลับกับกัน ยกส้นเท้าขึ้นแบบนี้ก็ได้อะสลับเป็นปลายเท้าส้นเท้านับหนึ่งขอยี่สิบครั้งเลยนะคะนับหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองโอ้ยเมื่อยน้องสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้าและยี่สิบค่ะรู้สึกเป็นยังไงคะเมื่อยบ่เมื่อยบ่เมื่อยบ่เอากระดึบกระดึบไปอีกนิดนึงอ่ะ โอเคนะได้ข้อเท้าไปแล้วต่อไปพยายามนะคะค่อยๆลองเตะขาตัวเองขึ้นไปชี้พอยต์ขึ้นไปบนฟ้าไม่ต้องยกสูงนะคะเอาแค่ประมาณสักสี่สิบห้าองศาประมาณนี้นะสลับซ้ายขวาสลับซ้ายขวานะคะค่อยๆยืด ทำเบาๆค่อยๆเตะนะซ้ายขวาเราจะได้หน้าขาของเราไปด้วยได้บริหารหัวเข่าไปด้วยนะคะ ไม่ต้องไปฝ้าว ไม่ต้องฝ้าวค่อยๆเฮ็ดสังเกตนะคะโฟกัสที่กล้ามเนื้อต้นขาของเรายกขาปุ๊บชันขาปั๊บก้อนขาตรงนี้ขึ้นปุ๊บเลยนี่คือกล้ามเนื้อต้นขา ตรงนี้นะคะหนึ่ง สองขอสักสิบทีแล้วกันสาม สี่มาท้องเป็นไปด้วยได้จะดีมากห้า หก เจ็ด แปด เก้าและ สิบอ่า ต่อไปให้กอดเข่าชิดกันไว้แบบนี้เอาเข่ากอดกันไว้นะอย่าแยกจากกันนะเดี๋ยวหมอจะอ่ะกอดเข่าไว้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 เสร็จแล้วนะคะให้ดึงเข่านะคะมาหาตัวเราเองหรือมาหาหน้าอกนะเอาแค่ให้เข่าลอยมาสะโพกก้นลอยจากพื้นนิดเดียวพอหลังด้านล่างนะคะตรงช่วงนี้พยายามกดลงให้มันติดอยู่ที่พื้นให้มันติดอยู่ที่พื้นนะเอาแค่นี้ คูเข่าแล้วดึงขึ้นมา คูเข่าแล้วดึงขึ้นมาขอสักสิบครั้งพอนะคะสาวขออนุญาตหันแบบนี้ หนึ่งจะได้หน้าท้องล่างนะคะสอง สามกอดเข่าไว้กอดกันไว้สี่ ห้า หกสังเกตว่าสาวไม่ได้ยกก้นขึ้นนะหลังยังอยู่เจ็ดมันลอยนิดเดียวเองค่ะแปด เก้าและ สิบอ่าพอยกเข่ามาปุ๊บโดนหน้าท้องล่างปั๊บพุ่งมาหน่อยถูกทำงานหรือว่าถูก กระแทกนะคะต้องต้องต้องประมาณนี้สิบเทื่อยี่สิบเทื่อแล้วแต่พี่น้องเทคนะคะเราเน้นการทำเบาๆสบายๆเป็นการบริหารก่อนนอนได้นะคะอ่ะต่อไปเข่าที่กอดกันไว้อยู่ตรงนี้นะคะให้ล้มไปด้านซ้าย ล้มมาด้านขวาสลับไปเรื่อยๆขอสิบครั้งไม่ต้องให้แยกจากกันนะท่านี้ยังกอดเข่าอยู่นะขอสิบครั้งค่ะล้มเท่าที่เราทำได้หนึ่ง สองมือเกาะพื้นไว้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบได้อะไรคะรู้ปะเอวเอสบูจะเอววิเศษเห็นไหมจังหวะที่เราบิดตัวไปมาเอวทำงานสะโพกทำงานไปด้วยค่ะต่อไปกางขาออกพอประมาณนะคะเปิดขากางเข่าออกเปิดออกพอประมาณนะคะพอประมาณไม่ต้องเยอะมากทีนี้ให้ล้มเข่าเหมือนเดิมเมื่อกี้เลยนะคะเข่าซ้ายจะไปทับอยู่ที่ส้นเท้าขวาเข่าขวาจะไปทับอยู่ที่ส้นเท้าหรือปลายเท้าของเรานะคะแต่ตรงตรงข้อเท้าอะค่ะตาตุ่มแถวตาตุ่มมาเขาเรื่องยังข้างหน้า ของเราด้านซ้ายนั่นมันจะสลับกันขอสิบครั้งค่ะเริ่มจากไปซ้ายก่อนนับหนึ่งสลับสอง สาม สี่ ห้าขอสิบครั้งค่ะหก เจ็ดอันนี้สะโพกเชิงกรานแปด เก้าและสิบรวมถึงหน้าท้องของเราด้วยค่ะ รู้สึกสบายนะจากเมื่อกี้ที่ทำบริหารสะโพกมาพอได้ทำท่าเมื่อกี้รู้สึกดีมากๆเลยนะคะต่อไปขาที่แนบชิดกันไว้แบบนี้ให้กางออกนะคะพอขากางออกให้เอาฝ่าเท้ามาประกบกันไว้แบบนี้นะคะเราจะทำท่า butterfly เหมือนที่เราทำเมื่อกี้ค่ะเปิดแบบนี้ขอสิบครั้งค่ะค่อยๆทำนะคะหนึ่ง สองสามหน้าท้องทำงานสะโพกเชิงกรานทำงานสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าและสิบ เซตมันจะเป็นอย่างนี้นะและปิดท้ายปิดท้ายท่าสุดท้ายสำหรับท่านอนยืดเหยียดเบาๆนะช่วงบนไม่ได้ทำอะไรเลยนอนสบายๆชิวๆเลยนะคะเอามือรองที่สะโพกไว้ก่อนเอามือรองที่สะโพกไว้ก่อน เฮ้ยไม่ใช่ท่าสุดท้ายสิอ่ะยังไม่ต้องท่าสุดท้ายเอาท่าสุดท้ายเดี๋ยวอีกท่าหนึ่งนะคะรองที่สะโพกไว้ทีนี้พยายามเหยียดสองขาให้ตรงๆเอามือรองก้นไว้นะแล้วยกขาสองขาขึ้นพร้อมกันขอสิบครั้งงอเข่ามานิดนึงก็ได้จะช่วยได้นะคะนับหนึ่ง สอง สามเกร็งหน้าท้องสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและ สิบโอ้โหสุดยอดแม่ เรียกว่าเมื่อยทุกส่วนเลยวันนี้นะคะปิดท้ายจริงๆสำหรับนอนทำนะคะเพื่อนๆกางขาออกพอประมาณนะคะ มือของเราสองข้างให้ไปอยู่ที่ส้นเท้าอยู่ที่ส้นเท้านะแล้วพยายามยกก้นของเรานี่ค่ะเด้งขึ้นขออนุญาตนิดนึงนะคะเด้งขึ้นแบบนี้อ่ะเด้งพอประมาณว่าต้องเด้งขึ้นสูงนะพี่น้องเอาแค่ก้นหรือสะโพกของเราลอยขึ้นที่พื้นนะคะเอามือแตะหรือสัมผัสที่สะโพกของเราดูมันจะขึ้นเป็นก้อนเลยนะคะเราจะรู้สึกไปเลยเกร็งหน้าท้องถ้านี้จะได้หน้าท้องได้ก้นนะคะได้หน้าท้องได้สะโพกหรือว่าก้นของเราด้วยจะค้างไว้หรือขึ้นแล้วลง ลงขึ้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆให้ได้ครบสิบยี่สิบครั้งก็ได้นะคะหรือจะค้างไว้ยาวๆยับเวลาอย่างนี้ก็ได้ จะรู้สึกสบายมากเลยนะคะเอาที่ถนัดที่สุดเราจะเอาเป็นแบบขึ้นลงสิบครั้งโอเคไหมแบบนี้นะคะมือปลายนิ้วมือแตะอยู่ที่สะโพกส้นเท้าของเรานะคะพร้อมแล้วยกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสุดยอดแม่หก ดึงไรคนนี้กับซิบได้นะคะเจ็ด แปด เก้าและ สิบค่ะโอ้สุดยอดแห้งนะคะ หลับต่อเลยได้บ่ <laughs> อ่ะค่อยๆลุกขึ้นมาค่ะ ระวังหน้ามงหน้ามืดนะคะ โอ้พี่น้องเหงื่อเช้าแตก มันรู้สึกดีมากๆ ถ้าพวกนี้ถ้าเราทำก่อนนอนอ่ะ ไม่ต้องทำแรง ไม่ต้องทำเร็ว ค่อยๆทำนอนทำบางทีอาจจะหลับก่อนทำเสร็จก็ได้นะ ประมาณนี้นะคะ รู้สึกเป็นไงบ้าง ดูเมื่อยเหนื่อยเหงื่อแต่จะรู้สึกดีมากๆเลย เวลาออกกำลังกายใครที่ สังเกตตัวเองก่อนออกกำลังกายนะ ถ้ารู้สึกว่ามึนๆงงๆแบบว่าตะวินตะเวียนตาสีพาชะโงกอย่างไรแบบว่ามันบ่เต็มเป็นเลยตื้อๆหน่อยเวลาคุณออกกำลังกายเสร็จคุณจะรู้สึกสดชื่น เมื่อยก็เมื่อยอยู่ค่ะเหนื่อยก็เหนื่อยอยู่ แต่มันจะรู้สึกว่ามันหูตาสว่างขึ้น เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เลือดลมมันแล่นดี เลือดมันไปสูบฉีดทั่วร่างกาย ทั่วสารพางร่างกายเลย